เลย ตายบ้างละเจ้า
เอาผมกรอบไป
ทายบ้างละ ทายมันบ้างละตายบ้างละ
ขวดนมหมู
อย่างเล่า
เออเดี๋ยวพี่ยาเนี่ยที่บอก เรื่องเรื่องกินไหม
มันสิบ่สมัครบ่มันหลับ
แผ่นดิน
มันบ่กินหรอก
มันไปกินอีหลีนี่บ่
หลับก็หลับคักหลับแน่เว้ย
มันกินตรงไหนนี่ฮะ
หือ
ฮะ มันฟังความคนบ่เดียวนี่ฮะ
มันบ่กิน
อันนี้โดดแล้ว
อืม โอ้เดี๋ยวที จังจะมีชั่วโมงหนึ่งปังที่สอง
<laughs> จับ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 
สามทุ่มสี่ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ก่อน
จับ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  แตะกล่องแน่แตะกล่องแน่พอแนมบ่เห็นน่ะ
ปั่นปั่นแล้วก็ใส่ถุงไว้ด้วย เอาหูจักอ่อนหนึ่งหันตอนให้มันบ่กิน จะใส่ถุงไว้
โดดอยู่บ่
ได้ลายนมนี่ที่เราที่ละบักลายหนึ่ง
โดดอยู่บ่ล่ะน่ะ
อืม ลูกแม่ลูกแม่ นะ แผ่นดินเอ้ย แผ่นดินเอ้ย ลูกแม่ลูกหลานลูกลูก
โดดลูกโดดโดดลูกโดด กินนมกินนม
เร็ว
แม่อยากอยากกินเลย
เรียกแท็กซี่นะ เรียกเลยตอน เรียก ไป พอแล้วนะตะโยม อีหลาสิเอาโทรศัพท์ออกไปห้องอีหลาเลยเด้อตะโยมเด้อพอแล้วพอแล้ว
อืม
พอแล้วนะ ไป ไป
ไหนครับไหน
ไปห้องนอน
จะนอนแล้วเหรอ จะหลับ
แม่เด้อ
แม่อ้วนโทรมาไหมไอจีแม่อ้วนโทรมาไหม
โทรอยู่
ฮะ
โทรอยู่
เหรอ
ทำไมไม่มาสาย
ฮะ อะไรนะ
ทำไมไม่วางสายอ่ะ
อ๋อ หนูจะทำอะไร หนูจะดู YouTube เหรอ ไหนที่นอนถ่ายให้ตาดูดิ ถ่ายให้ตาดูดิที่นอนเป็นยังไง
ไง
ใครนอนมั่ง
ในเต่าไม่มี
หนูนอนกับใคร
นอนกับในเต่า
ระวังไฟช็อตนั่นนะปลั๊กไฟอยู่ใกล้ๆระวังไฟช็อตนะ โอเค
ไฟมันจะช็อตนะเพราะไฟไม่ช็อต
ฮะ
ไฟไม่ช็อตผมไม่ช็อตนะ
เหรอ โอ้
ทำไมไม่วางสายล่ะ
โอ โอเค เอาแค่นี้เลยค่ะ bye bye good good night good night ใช่ไหม อืม bye bye อ่าวางเลย ไหนไหนเวลาน้องน้องร้องยังไง เวลา
น้อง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 แบบนี้
ไหนน้องร้องยังไงแม่แม่ใช่ไหม แล้วสีพูดว่ายังไง
สีก็ร้องตามด้วย
สีก็ร้องไห้ตามลูก โอ้ อ้าวโอเค ดูดูแลน้องด้วยนะไอจีดูแลน้องด้วยเด้อ จ้าบ๊ายบาย วางเลยหนูวางเป็นไหม
เป็นสีกดเป็นแดงเหรอ
เออกดแดงๆอ่าวางเลย